ฮะ เอาสวัสดีค่ะแม่
เบิ่งเด้อทำงานทะเลเด้อพี่น้องเอ้ยยังแม่นเป็นตาสะออนสัตว์ เพื่อบ่เคยเห็นก็ได้มาเห็น <laughs> ยายยุ่นเด้อ
เอิ้นยายยุ่นมาเบิ่ง เรามักอยู่ดอกจั่งซี้ มาสูดอากาศพี่น้องอยู่แต่บ้านซื่อๆอยู่แต่บ้านพ่อกับแม่อยู่แต่บ้านพาพ่อกับแม่มาสูดอากาศทะเล
อยู่แต่บ้านหลายเซ็ง แต่บ้านมันเซ็ง มาเปิดหูเปิดตา
อืม เบิ่งเด็กน้อยพุ่นน่ะเขาเจ้าเล่นน้ำกันบึ้นๆอยู่
ก็ได้มาเที่ยว น้องเอ
ถ้าเป็นวันธรรม้ดาครูครูเขาเจ้าก็สิพามาอันนี้เนาะ
ยเมืองไทยเฮาอ่ะ
เป็นตาสนุกนี่แหละ
โอ้ หมดอ่ะ
ม่วนนั่นแหล้ว
เราเล่นสกี
จะเป็นตาสนุกต้องผม
เด็กนักเรียนก็มา
ย้ำขึ้นมานะ อมดงอมดงอยู่
บักน้องอัพเรามักกันเด้นี่
ตอนน้ำกับกับก้าเนี่ยถือใจกับเนี้ย
โอ้
อืม
ย
อีบ่กล้าบ่กล้าเล่นดอกมันบ่กล้าบ่เคยพาจากอันนี้น้ำ
บางอันนั้นเนาะบัก บักอันอย่างลูกประคบนั่น
กูเริ่มฟังแล้วนะ
มาอย่างนี้
อืม สุดลูกหูลูกตานะคะ คุณตากับยาย น้ำทะเล
เปิดเปิด โอ้บักกันบอล ลง
ตากับยาย ยายอยู่ไสวะ <laughs> เดินดัง เขามาเล่นอัน อันสเก็ตบอร์ด ลอยลำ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 อยู่ ครูพามาเล่น ฟังทั้งพุ่นก็หลายพุ่นมีแต่เด็กน้อยนักเรียน วันธรรมดาเนาะมื้อนี้วันพฤหัสเนาะ ทุกวันพฤหัส โรงเรียนอยู่นี่ส่วนมากเขาเจ้าสิพาเด็กน้อยออก นอกสถานที่
เรามองทำ
สุดลูกหูลูกตา
เอารถรถเอารถรถลงไปนั่งได้
ใส่
น่ะรถทางต้องไปขนาดรถอะไร
ใส่ บ่นั่นรถอันรถเขาเจ้าเฉพาะตอนนั้น
โอ้ ไม่ต้องไป เออ เห็นทะเลดังบึ้มบึ้มบึ้มเลย
น้ำงามๆเด้อบ่เด้อ สวยๆ
แต่บ่ได้มากะ